โอ้ยกสามเตะตัวเดียว
สวัสดี เดี๋ยวไปนึงซุปเดี๋ยว ซุปมานี่
แพ้ได้ไงยกสาม เตะตัวเดียว เตะตัวเดียวครับยกสามอ่ะ แล้วเราเดินตลอดเลยครับ ยกโยนได้ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับบรรยากาศหลังเกมของยอดวิชานะครับ
เป็นไงก๊อฟ
ครับผม
เกม
ก็ตามที่ตัดสินนะพี่ ก็อย่างนั้นนะครับผม
อืมครบครบสามยกนี่เราก็มันมัน
ก็ทุกทุกคนทีมงานเขาบอกว่าดูชนะนะครับพี่
อืม
ก็ไม่รู้เขาให้คะแนนยังไงนะผมก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ
แต่แต่ว่ายกยกแรกยกแรกเรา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 แพ้เขาชัดเจนใช่ไหม
ยอมแรกผมยอมยอมรับยกยกรับเออยกแรกผมยอมรับว่าผมแพ้แต่ยกสองยกสามอ่ะ
อืม
พี่ก็
เราพยายาม
ใช่
เดินจับในตี
เมื่อก็มีเตะบ้างนะแต่ก็ยอมรับครับพี่ว่าเขาตัดสินมาแบบนี้แล้วครับ
มีเจมี อืม ก็
ไม่เป็นไรครับ
ก็ยอมรับคำตัดสินเลย
ใช่ใช่ใช่พี่ ก็ดีอย่างหนึ่งเราได้หายใจสามยกเลยครับ
อืมเพราะว่าที่ผ่านมาก็น็อกยกแรกไวไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่
อันนี้เป็นผลดีของเราเลยไหมที่ที่ได้เคลื่อนไหวสามยกแบบ
มันก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่ดีอย่างหนึ่งครับเรายอมรับครับพี่
อืม
เราจะไปออกตัวไม่ได้
อืม เป็นไงกับกับไฟท์สอง RWS แล้วก็เก็บแต้มไม่ได้เราเป็นไงบ้างครับ
ก็เสียใจเล็กน้อยครับพี่ทุกคนทุกคนมองว่าชนะทุกคนนะครับ
อืม
เขาคู่ต่อสู้เขายังบอกว่าเขาแพ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยอมรับครับ
พักยาว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ยาวเป็นกำลังใจพักยาวถึงสิ้นปีไม่ต้องปล่อยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบคุณครับทุกคนครับทุกคนครับขอบคุณครับ
อืมผู้จัดการเซฟ ครับก็ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อย
ก็ฝากขอโทษทุกคนนะครับ ที่เอาชัยชนะมาฝากคนไทยไม่ได้ ก็ยอมรับครับผมวันนี้ผมอาจจะชกไม่ดีบ้าง เพราะว่าไม่ได้ชกสามแบบเต็มยกมามานานแล้ว ก็ดีผลดีอย่างหนึ่งครับได้ต่อยสามยก ครบครบยกแล้วครับ
วันนี้ แฟนมันก็ถูกใจเรานะแต่ว่า
ก็เล็กน้อยครับผม
ก็ไม่เป็นไรใจครับไม่เป็นไร
ขอบคุณ
ก็เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ
ก๊อฟ
ขอบคุณครับพี่ทุกคนขอบคุณครับ
เชฟว่าไงบ้างเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่
จะให้พูดในฐานะ ในฐานะคนดูมวย
ครับพูดพูดพูดเลย
ไม่เป็นครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่ง
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้า ไฟนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือเราก็ไม่รู้อ่ะเนาะว่าว่าว่าเขาใช้กติกายังไงตัดสิน
อืม
เราก็ต่อยในใน ในในหน้าที่ของ
นักมวย
นักมวยทัวร์นาเมนต์นี้ หาก มีการถอนหรือว่ามีมี มีอุบิเหตุขึ้นมา ก็คือ ก็ต้องเข้าใจในความรู้สึกของเราด้วย
แต่ว่าครบครบสามยกเราเราเราเองก็ดูว่าน่าจะชนะใช่ไหมครับ
หนูหนูดูนะหนูดูแล้วตามตามคะแนนยกยกหนึ่ง
ครับ
เราเรารู้สึกว่าเราเราก็ไม่เต็มท ที่ยกสองยกสามเนี่ยเราทำเต็มที่
อืม
ถามว่ามีแผลแตกมันก็เป็นข้ออ้างเนาะ
ก็คือวันนี้เอาแบบภาพรวมแล้วก็ คาใจกับการตัดสินนิดนึง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ก็ก็อาจจะอาจจะได้หนีกัน
อืม ก็
น้อยใจพูดแล้วน้อยใจ น้อยใจมากๆกับการตัดสินแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เขาใช้อาวุธมวยตัดสิน
อืม
หรือว่า ใช้สายตาตัดสิน
ก็วันนี้เราทำเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมไม่เป็นแรงใจครับเป็นกำลังใจให้ยอดวิชาและก็ผู้จัดการนะครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับนี่เป็นภาษาดีพี่
ว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมครับ หลังเกมของยอดวิชา พอบุญสิทธิ์ครับที่พลิกแพ้คะแนนให้กับดาเนียลซินดีเอ้ยชิกู แพ้คะแนนให้กับดาเนียล มานานยังพี่ มานานยังพี่ตาย มานานยัง นี่ครับไอ้ซุปพี่มึงร้อยเขาก่อนมึงใจเย็น เฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็นเลย ส้นตีนชนะได้ไงครับ ทุกหนึ่งต้องไว้ เบื้องหลัง ผมผมไม่รู้ว่าผมไม่ผมผมผมรู้ผมนอนนา แล้วใครจะถามอ่ะ ไหนวะถามไหนวะ เดี๋ยวรอดูนี่ครับดีแต่เนี่ยครับ ต้มคนดูอีกแล้ว ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์ผมขอดูข้างน้ำมันก่อน นี่ครับ อาจารย์ อาจารย์ครับอาจารย์ครับ อาจารย์เป็นไงบ้างครับเกมการชกของ แดเนียลครับ
นี่เราพูดไทยได้
อ๋อสวัสดีครับ เขามองว่าเขาไม่ไม่ไม่น่าเป็นฝ่ายแพ้ครับทางด้านยอดวิชา
คิดว่าเราชนะผมคิดว่า
อืม
ยกสองเราแพ้แต่แต่ยกสามคิดว่าเราเอาชนะเราได้
อืม ก็ก็มั่นใจนะว่าชนะถูกต้องแล้ว
ครับ อืม ใช่ผมคิดว่า
เป็นไงบ้างครับกับมวยรอบนี้สองไฟหกแต้ม หวังถึงแชมป์ไหม
คิดว่าได้แต่แต่เชมคิดว่า
อืม
ว่ายอดวิชาเป็นของ
อ๋อ
คนเก่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์
อ๋อก็คือตอนนี้คือเป็นเต็งหนึ่งเลยตอนนี้ชนะยอดวิชาแล้ว เขามองว่าเขาก็ไม่น่าแพ้เหมือนกันยอดวิชา
คิดว่าเจอกันอีก
เจอ
เป็น final คิดว่าเราดูดูชนะอยู่
เจอกันเจอกันได้จริง แล้วตอนเป็นไงฟอร์มการชกของดอนเนี่ยวันนี้ครับ
นะครับผมไม่
พอใจไหม พอใจกับเกมการชกของเขาไหม
เราพอใจพอใจ
อืม
เพราะว่าเราชนะกับคนเก่งมากๆยอดวิชาเป็นมวยสุดยอด
อืม อืม
เขาเก่ง
อืม
เขาเป็นนักมวยที่น่ากลัว
ครับ วันนี้ก็ชนะได้
เราชนะได้เรา
ถามตัวนี้หน่อยรู้สึกไงว่าชนะยอดวิชาได้
Manchester เจอจะกุน
ได้
Ja, das gewonnen.
Wir sind, wir sind miteinander zusammen am Kämpfen gewesen.
สูสี สูสีเขาบอกสูสี
อ๋อสูสี
Der hat Abtausch gegeben und ich habe nicht, keine Angst gehabt gegen Schläge.
สูสี ใช่เขาบอกเขา เขาไม่กลัวเขาอยากลุยเขาอยากแลกกัน
Einmal keine Angst.
อืม
อยาก
ก็ฝากให้เขาพูดถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อย ติดตามเชียร์หน่อย
รายการ อ๋ออ๋อ Thank you ขอบคุณครับ
Everyone for watching my fight in Thailand.
ซีบีมวยไทย
Thanks to T B Muay Thai for all the training, for preparing me for the biggest fight I ever had. Thanks to Kru Dado from Switzerland for teaching Muay Thai from first day.
ครับผมยินดีด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
นี่ครับนี่เป็น หลังเกม
คะแนนไหมเดนเนียล
ฮะ
ตอนนี้แปดไหม
แปดหรือหก
แปดเพราะว่านัดแรกมันห้า
มันน็อกอ่ะ
มันชนะน็อกยก
อ๋อโอเค
อันนี้สามก็แปด
น่าใช่ครับ
น่าจะนับจากสองครับ
น่าจับผมนะเพราะว่า ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมคู่ยอดวิชาครับผ่านไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็สนุกดูเดือดครับโอ้โหเพราะว่าแลกกันตั้งแต่ยกแรกครับยอดวิชาเองก็สะดุ้งครับโดนหมัด ผมว่าคู่นี้ครับ โอ้โหสนุกครับสนุกทางยอดวิชาเองก็มองว่าเขาไม่น่าจะเป็นฝ่ายได้รับการ พ่ายแพ้แหละครับ แต่ว่า นึกว่าตัดสินไปแล้วเองเขาก็นอนๆนิดนึงครับสำหรับยอดวิชา ยอดวิชาชนะแน่นอนมีแต่กรรมการเท่านั้นที่ดูแพ้ มีเขาไม่เรียกว่าเก่งที่สุด ผมผมมองยกแรกกรรมการถูกต้องครับแพ้ถูกต้องครับเพราะว่ายอดวิชาโดนหมัดทำท่าออกการแต่ว่ายกสองยกสามยังไงผมตามความคิดส่วนตัวผมนะผมมองว่ายอดวิชาดูเหลื่อมกว่าครับยอดวิชาดูเหลื่อมกว่าครับแต่ว่ากรรมการตัดสินให้ให้พ่ายแดเนียลไปครับก็ไม่ไม่ไม่รู้จะทำยังไงดีครับผมเองก็มีหน้าที่ทำนำเสนอให้แฟนๆทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ทางช่องยูทูบที่ตุกมวยได้เกาะติดหลังเกมเล็กๆน้อยๆแค่นี้ครับ ครับผมก็ขอบคุณท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามชมเดี๋ยวดูหลังเกมคู่สองครับสวัสดีครับ